สวัสดีค่ะ ให้ดูสีผมนะออกมาที่แดดไปตัดมาแล้วแล้วก็ทำสีมาแล้วนี่ ตัดผมสั้นเลย สวยไหมสวยไหม ไปตัดมาแล้วนะคะ แฟนคลับทุกคนที่ส่งมาถึงนานา ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจมา นานาไปทำมาแล้ว เพราะว่าหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร ก็เลยรีบทำเลยค่ะกลัวไม่ได้ทำ เป็นไงคะกับทรงผมใหม่ของนานา เข้ากับใบหน้าไหม ใครก็บอกว่าดูไม่แก่เลย <laughs> เมื่อก่อนนานาก็ทำผมทรงนี้นะคะ ทำผมทรงนี้มา ตลอด ให้ดูที่แสงเนาะ <coughs> มาดูต้นไม้ ต้นไม้สวยมากเลย ดูดูดู ต้นไม้เห็นปะ เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกซื้อมาแล้วมันก็ปลิวไปตามอากาศ แล้วมันก็จะมาออกแถวๆนี้แต่มันจะมีเนี่ยมันตามหญ้าอย่างเงี้ยนะ มันจะมีดอกสีเหลืองๆเนี่ยพอนานาเดินเท้าเปล่าเนี่ยวันนี้แต่งเท้าแตะเดิน เนี่ยมันก็จะ ปลิว เต็มเลย นั่งตรงไหนไม่ได้เลยเพราะมีแต่นี่ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจนานา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะ <laughs> ผมสั้น ดูดิ ขอบคุณ จริงๆขอบคุณจากใจเลยค่ะนะคะที่ติดตามนานา ก็นานาก็ไม่มีอะไรมากก็ บอกว่าตัดผมใหม่แล้วสั้นเลยแต่บ๊อบบ๊อบเทข้างหลัง อาจจะมองไม่เห็นข้างหลัง นะคะที่แรกกะว่าให้เขาเอายาวนิดนึง แต่ เขาพูดภาษากับเขาไม่รู้เรื่องไม่ใช่หรอก ก็เลยไม่รู้จะบอกว่าอะไรเอาเอาแบบให้เขาดูบอกเอาแบบนี้แบบนี้ นะคะเขาก็เลยตัดได้ออกมาอย่างนี้ ให้มาดูต้นสตรอเบอรี่ออกดอก เห็นไหมคะสตรอเบอรี่ปั้นนะนะ ออกดอกเต็มเลย นี่ มีอยู่สามแปลง ระบ้าระเบอเหลือแค่นั้นน่ะ ฮารอนก็กำลังออกดอก ดูดิเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกเขาเต็มเลย เดี๋ยวเวลาเขาเป็นลูกนะจะให้ดู เยอะมาก เก็บไปฝากเพื่อนๆแล้วก็ฝากคนต่างชาติเนาะตอนสมัยเรียนเอสฟี เก็บไปฝากเขา เนี่ยบรรยากาศบ้านมาดู เห็นไหมคะบ้านนู้นน่ะดอกสีม่วงๆเขาเนี่ยเป็นพุ่มอ่ะดูดู ดูนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันสวย ก่อน หลบฮารอนก่อนอุ้ยน้ำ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 ตำมือ ฮารอนมันมีน้ำ เนี่ยดูดิ สวยไหม สวยเนาะ สีม่วงเป็นพุ่มเป็นพวงเลย เดี๋ยวซื้อมาปลูกมั่ง ของนานาไม่มีดอก สงสัยจะเป็นต้นตัวผู้ <laughs> ดอกไม่มี เนี่ย ไม่เคยมีดอก บอกคุณหลวงตัดตัดตัด ดอกไม่มี ตัดเลย คุณหลวงบอกว่าดอกมันออกมาหอมมาก ตั้งแต่ซื้อมาดอกออกมาหนึ่งครั้ง นอกนั้นไม่ออกเลย ตัดเลยตัดเลยเนี่ย มีแล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ สาระเน เห็นไหมนี่ สาระเน สาระแหน่ สาระแหน่ <laughs> ออกมา พลาหน้าหนาว <coughs> โอ้ยสไลด์ติคอ เวลาหน้าหนาวเขาก็ตาย เวลาหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาเอง วันนั้นคิดว่าไม่ขึ้นไปซื้อค่ะ เสียตังค์เนี่ยดอกเหลืองๆพอเสร็จแล้วเขาจะขาวนี่ แล้วก็ปลิวใส่เสื้อผ้าเรา เนี่ย ไม่ชอบ นะคะ นี่สาระแหน่เต็มเลย ไม่ <coughs> รู้ว่าจะได้กินมะม่วงไหม ดูต้นมะม่วงสิอากาศมันเย็น เกรียมเป็นอะไรเลย นี่ มะม่วงเปรี้ยวเลยนะเนี่ย ผักชีเม็ดผักชีเก่า ขึ้นมา ผักชีมั่งหญ้ามั่งขึ้นมากันเต็มเลย พรวนดินวันนั้น นี่ไง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อยู่นี่ สตรอเบอรี่ขึ้นนานา พูดเล่นนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ผมทรงใหม่นะคะ สีใหม่ด้วย แต่เดี๋ยวสีขาวมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีก <laughs> เพราะว่ามันเป็นขาวธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ